วันนี้ท่านผู้ชมจะไปลอยกระทงไหมคะ ไปลอยกันที่ไหน ก็ส่งผ่านทาง ch3ThailandNews ได้นะคะ Facebook YouTube ไปที่ไหนยังไงนะคะชวนชวนกัน พาไปดูจุดแรกนะคะบรรยากาศลอยกระทง จุดจัดงานของทำเนียบรัฐบาลที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ
กระทงวิถีใหม่สืบสานประเพณีไทย
ท่านนายกและภริยาเป็นเป็นประธานในงาน
หนึ่งครอบ
ใช้ชื่องานว่างานสืบสานประเพณีลอยกระทงวิถีไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เริ่มขึ้นประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็จะเห็นได้ว่าท่านนายก ภริยารวมถึงครม.และคู่สมรสมาร่วมงานกันพร้อมเพรียงนะคะ คนก็จะถามว่าเอ๊ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกมาไหมพอตอนแรกท่านบอกว่าไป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 แต่ตอนลอยไม่ลงนะเดี๋ยวตกน้ำตาย
อืม
ปรากฏว่าท่านพลเอกประวิตรมาด้วยมาปรดปรากฏกายอยู่ในงานมาถ่ายรูปหมู่แต่ตอนลอยจริงๆท่านไม่ลอยจริงๆนะคุณไก่
ครับ
ไม่ลงไปด้วยตรงบริเวณท่าน้ำอะค่ะก็จะเห็นท่านนายกกับครม.ท่านอื่นๆนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไม่มีพลเอกประวิตร พอลอยกระทงไปเสร็จท่านนายกอ่าลอยกระทงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มีวิถีชีวิตตลาดน้ำซึ่งจำลองขึ้นมาที่คลองผดุงกรุงเกษมนี่แหละก็มีการร้องเพลงเรือถึงท่านนายก
โอ้โอ้
แล้วก็
โอ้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 
นี่ อ่า
โอ้โอ้ย
เรียบร้อยดีนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยดี
กระทงก็ลอยไปแบบสวยๆนะครับ
อ่า ค่ะ
อ่าส่วนครม.ท่านอื่นนี่นี่นี่
อ่ะ ก็รอท่านนายกลอยก่อนท่านอื่นถึงจะลอยตามนะคะพอกระทงลอยไปเสร็จปั๊บทางซ้ายมือเรือก็เข้ามามีเพลงเรือที่ร้องถึงท่านนายกกับพลเอกประวิตรด้วยค่ะ
กันทั่วหน้ากับท่านประวิตรรองนายกคนดีทั้งรัฐมนตรี ที่ได้มาขาดไม่ได้อีกคนไว้คุณปลื้มไม่เคยเลยลืมเรานี่นะมอบโอกาสยิ่งใหญ่นี่ไซพระคุณเหลือส่งเสริมว่าเพลงเรือ ให้ได้มาอยากเชิญชวนท่านทั้งหลายทั้งชายหญิงที่มามาร่วมกันสืบสานมาร่วมกันรักษาลอยกระทงของไทยอย่าให้หายไปตามเวลามาลอยกระทง
ส่วนคำถามที่ว่าท่านนายกตอนลอยกระทงอธิษฐานอะไรบ้างท่านเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
กรุง
นี่ค่ะท่านนายกค่ะท่านนายกคะอธิษฐานยังไงบ้างคะให้กับประเทศชาติอะค่ะ
ให้บ้านเมืองปลอดภัยขอเข้ามาลาโทษ พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พระแม่คงคา นะ แล้วแผ่นดินนะนะ เทวดาที่คุ้มครองของประเทศชาติ ตัวเองด้วยด้วยให้ภัยต่างๆได้ผ่านพ้นไปจากประเทศไทยทุกอย่างมีเสถียรภาพทุกเรื่องนะจ๊ะ
นี่บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคลึกครื้นนี่ฮะนี่ช่วงที่ยืนถ่ายรูปกัน อ่ะแต่ก็อย่าลืมนะฮะโควิดเนี่ยยังไม่ได้หายไปยังไม่ได้จางไปนะจริงๆคำแนะนำเนี่ยสบคเขาก็แนะนำว่าถ้ายืนอยู่บนเวทีก็ให้ห่างๆกันหน่อยเนาะสักสองเมตรหรือห้าเมตรก็
ค่ะ